ที่ผืนป่าดงแดงที่ชาวบ้านเรียกขานกันในอดีตซึ่งปัจจุบันเหลือเป็นเพียงแค่ชื่อหมู่บ้านดงแดงให้จดจำกันเท่านั้น ก็เพราะว่าผืนป่าได้ถูกตัดถางกลายเป็นพื้นที่ทำกินไปเสียเป็นส่วนใหญ่ และเหลือเพียงแค่เรื่องเล่าปลำปลาที่เล่าต่อๆกันมาให้ผู้คนรุ่นหลังๆได้ระลึกนึกถึงเรื่องราวเก่าๆในอดีตเท่านั้น เมื่อสมัยที่ยังเป็นผืนป่าใหญ่ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นทวด ชาวบ้านก็ยังมีอาชีพล่าสัตว์หาของป่ากันอยู่เป็นจำนวนมากมีพรานเฒ่าที่มีชื่อว่าตาพลวง ที่มีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์กันมาทั้งครอบครัวตั้งแต่รุ่นปู่แล้ว รวมทั้งพี่น้องร่วมท้องเดียวกันอีก5 คนไม่ว่าหญิงหรือชายก็ล้วนแต่มีความชำนาญในการล่าสัตว์ด้วยกันตั้งแต่สมัยเด็กๆจนผืนป่าเริ่มถูกตัดถางไปเป็นพื้นที่ทำกินพี่ๆน้องๆคนอื่นก็เริ่มหันเหไปมีอาชีพทำไร่ทำสวนหรือไม่ก็ทำนาตามๆกันไปหมด เหมือนกับชาวบ้านทั่วๆไปในหมู่บ้านในละแวกนั้นที่วิถีชีวิตก็เริ่มเปลี่ยนไปมากแต่ทว่าตะพวงก็ยังคงยึดอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์อยู่จนเหลือพรานไม่กี่คนเท่านั้นนอกนั้นก็ยังมีชาวบ้านที่ยังหาของป่าหาสมุนไพรกันอยู่บ้าง ยิ่งมีอายุมากขึ้นตาพลวงก็ยิ่งเป็นคนที่มีนิสัยโลภมากมักได้ ผิดกับเมื่อก่อนไม่รู้ว่าเกิดจากการที่แกไม่มีลูกมีเมียเหมือนกับคนอื่นๆหรือไม่ กระทั่งพี่กระทั่งน้องหรือแม้แต่หลานๆของตนเองก็ไม่ละเว้นจนเข้ากับใครๆเขาก็ไม่ได้สุดท้ายแกจึงต้องย้ายไปปลูกกระท่อมอยู่ที่ท้ายไร่เพียงคนเดียวซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่เคยช่วยพ่อแม่ถากถางกันเอาไว้และแบ่งให้พี่ๆน้องๆทำมาหากินกันไปจนหมด ผืนดินของแกก็ปล่อยให้รกร้างอยู่แบบนั้นตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ตาย เห็นมีแค่พืชไร่พืชสวนของพี่ๆน้องๆที่อยู่ติดกันงอกงามเต็มพื้นที่เพราะแกไม่เคยคิดที่จะทำอะไรนอกเหนือจากล่าสัตว์เอาเนื้อไปขาย อันที่จริงรายได้จากการขายชิ้นส่วนสัตว์ป่าที่ล่ามาได้มันก็เพียงพอกับการดำรงชีวิตเพียงหนึ่งชีวิตของแกอย่างไม่ลำบากแต่โดยความมักได้ไม่รู้จักพอของแกนั่นเอง จนบางครั้งล่าสัตว์ป่าออกมาจากป่าไม่ได้ แกก็แอบไปฆ่าวัวฆ่าควายของชาวบ้าน ที่เอาไปผูกปล่อยไว้หากินตามชายป่าเอาไปขายแทน ด้วยความที่แกเป็นพรานอยู่แล้วก็เลยทำเสียให้เหมือนกับว่ามันเป็นร่องรอยของสัตว์ป่าที่ออกมาล่าหรือฆ่าวัวควายพวกนั้นตายซึ่งใครๆก็คิดว่าคงไม่พ้นเสือ ซึ่งช่วงเวลานั้นมันก็ไม่มีเสือให้พบเห็นมานานมากแล้ว แต่อะไรมันก็เป็นไปได้เพราะแม้ว่าผืนป่าจะถูกตัดถางออกไปมากก็ตามทีแต่ไม่ไกลกันก็ยังมีผืนป่าใหญ่ที่ทอดยาวไปจนติดชายฝั่งพม่า มันอาจจะข้ามฝั่งมาหากินจนเจอกับวัวควายของชาวบ้านก็เป็นได้เมื่อคิดได้ว่าอาจจะเป็นเสือก็ทำให้ชาวบ้านต้องเพิ่มความระมัดระวังตัวกันมากขึ้น โดยเฉพาะกับพรานหรือแม้แต่ชาวบ้านที่ยังเข้าไปหาของป่า และก็ไม่มีใครกล้าต้อนเอาวัวควายของตนไปผูกไว้ที่ปลายสวนปลายไร่หรือตามชายป่าอีกเลยละแวกใกล้ๆหรือว่าหมู่บ้านเดียวกันกับตะพวงแต่ก็ไม่เคยมีการพบเห็นร่องรอยว่ามันจะมีเสือตามที่คิดกันไว้แต่อย่างใดแม้แต่พรานที่เข้าไปคลุกคลีอยู่แต่ในป่าก็ไม่เคยพบเห็นแม้แต่ร่องรอยเท้าของมันทำให้ต่อมาก็คงมีแต่พรานเท่านั้นที่จะกล้าเข้าไปล่าสัตว์ในป่าเพราะไม่มีใครจะคาดเดาได้ว่ามันจะมีเสือจริงหรือไม่และคงจะเป็นพรานที่มีประสบการณ์ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาไม่น้อยผจญมามากมายทั้งสัตว์ป่าดุร้ายและอาถรรพ์ต่างๆโดยเฉพาะกับพรานรุ่นใหญ่ๆส่วนพรานรุ่นหลังๆไม่มีใครกล้าเหยียบย่ำเข้าไปอีกเลยซึ่งในจำนวนพรานรุ่นใหญ่ๆนั้นก็มีตาพลวงรวมอยู่ด้วยที่แกเองก็มีดีอยู่บ้างที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากพ่อของแกเองแม้ไม่มากมายแต่ก็เอาตัวรอดได้อย่างสบายๆแถมยังรู้ดีกว่าใครว่านั่นมันเป็นฝีมือของแกเองที่สร้างมันขึ้นมา จึงไม่จำเป็นจะต้องไปหวาดกลัวอะไรด้วยซ้ำยิ่งดีซะอีกว่าจะมีพรานที่เป็นคู่แข่งลดน้อยลงไปแต่ด้วยว่าสัตว์ป่าที่มันเริ่มลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆที่เหลือขนี้เตลิดข้ามไปอยู่ที่ฝั่งป่าผืนใหญ่ติดชายแดนกันหมด ซึ่งไม่ค่อยจะมีพรานที่ไหนกล้าเข้าไปเหยียบย่ำเพราะว่ามันมีอันตรายทั้งสัตว์ป่าดุร้ายและจากพรานที่มาจากต่างถิ่นซึ่งอยู่ฝั่งพม่าซึ่งมีความโหดเหี้ยมไม่แพ้กับสัตว์ป่าเช่นกันตาพลวงก็เลยยังต้องหาล่าเอาสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านมาฆ่าเพื่อเอาเนื้อหนังไปขายหรือแม้แต่เก็บเอาไว้กินเอง แต่ก็จะไม่ทำแบบนั้นบ่อยๆเพราะเกรงว่าจะมีใครมาจับได้ว่าเป็นฝีมือของแก นานๆจะออกไปแถบหมู่บ้านอื่นๆบ้างเพื่อไม่ให้เป็นการที่น่าสงสัยจนสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านไปทั่วในหมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านละแวกนั้น ด้วยต่างก็คิดกันว่ามันเป็นการกระทำของเสือนั่นเอง ที่หมู่บ้านถัดไป 3-4 หมู่บ้านจะมีสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านอยู่เป็นจำนวนมากก็เพราะว่าหมู่บ้านในหมู่บ้านนั้นชอบเลี้ยงวัวควายเอาไว้ขายเป็นหลักจึงจำเป็นที่จะต้องต้อนเอาวัวควายออกไปหากินและย้ายถิ่นฐานหาทุ่งหญ้าใหม่ๆอยู่ตลอด ที่อยู่ตามชายป่าไล่นาวนเวียนกันไปเรื่อยๆเป็นฝูงใหญ่ๆต้องพักค้างแรมกันอยู่กับวัวควายแบบนั้นตลอดทั้งปีมันเป็นที่ที่ตาพวงนั้นแอบไปต้อนเอาควายไปฆ่ามาแล้วถึง2 ครั้ง ทำให้ผู้เป็นเจ้าของต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นหลังจากที่เกิดเรื่อง ต้องขึ้นไปมัดห้างแยกกันนอนเฝ้าอยู่บนต้นไม้ใหญ่รอบๆคอกวัวควายของตนแต่ก็ยังไม่วายมีวัวควายหายไปอีกจนได้ ไม่มีใครได้ยินเสียงแตกตื่นของสัตว์เลี้ยงพวกนั้น ซึ่งเป็นไปไม่ได้หากว่ามันจะเป็นเสือจริงๆมันไม่มีแม้แต่ร่องรอยเท้าหรือว่ารอยลากเอาเหยื่อออกไป ที่เห็นก็มีเพียงแค่รอยเท้าของวัวที่เหมือนว่าจะเดินออกไปเองซะมากกว่า หนึ่งในจำนวนเจ้าของวัวที่อยู่ในกลุ่มนั้นก็ยังมีหญิงสาววัย30กว่าๆอีกคนที่เป็นลูกสาวของพรานเก่าที่หลังๆก็เลิกเข้าป่าล่าสัตว์ไปแล้วและหันมาเลี้ยงวัวร่วมกับกลุ่มวัวควายของชาวบ้านอยู่หลายปีเคยเข้าป่าล่าสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่มานับไม่ถ้วนสมัยที่เป็นพรานเข้าป่ากับพ่อที่สำคัญหญิงนางนั้นยังมีวิชาอาคมติดตัวไม่ด้อยไปกว่าพรานรุ่นใหญ่ๆจากพ่อของตนที่ถือว่าเป็นพรานจอมอาคมคนหนึ่งในยุคนั้นจนถ่ายทอดมาถึงเธอผู้เป็นลูกสาวเพียงคนเดียว ไม่แพ้เรื่องการใช้อาวุธที่มีความแม่นยำชำนาญไม่ต่างกันกับชายชาตรีทั่วไป แต่พลวงเองก็เป็นเพียงแค่พรานที่มีวิชาอาคมอยู่พอป้องกันตัวเท่านั้น นางดวงผู้ที่เคยเป็นพรานสาวมาก่อน ร่วมกับชาวบ้านกลุ่มเดียวกันออกตามเข้าไปจนเจอกับซากวัวของตนในป่าไกลออกไปเกือบ2 กิโลจากจุดที่ล้อมคอกกันเอาไว้เมื่อไม่สามารถจะพาเอาวัวของตนกลับมาได้แบบมีชีวิตเป็นๆ จึงได้กลับมาตั้งหลักที่เดิม ตกค่ำนั้นหลังจากที่พากันกินข้าวปลาเสร็จเรียบร้อยก็แยกย้ายกันปีนขึ้นไปอยู่บนนั่งห้างของใครของมัน นางดวงใช้เวลาอยู่ค่อนคืนของทุกคืนหลังจากที่เกิดเรื่อง แอบลงจากนั่งห้างหายเข้าไปในป่าโดยที่ไม่มีใครรับรู้อยู่หลายวันด้วยอาคมที่ล่ำเรียนมาจากพ่อเพื่อตามล่าเสือตัวนั้นแต่แม้ว่าจะไม่เห็นร่องรอยของมันนางดวงก็ไม่ยอมย่อท้อคืนแล้วคืนเล่าที่นางดวงแอบลงจากนั่งห้างหายเข้าไปในป่าจนทั่วจนเมื่อถึงคราวหนึ่งที่จะต้องออกล่าเหยื่อเพื่อจะเอาเนื้อของมันมาอีกครั้งตาพลวงพลานเฒ่าผู้ไม่รู้จักพอที่ฆ่าได้แม้แต่วัวควายของชาวบ้าน ที่กว่าจะเลี้ยงให้เติบโตเพื่อที่จะนำเอามันไปขายได้นั้นยากลำบากก็ออกจากกระท่อมของตนที่ท้ายไร่มุ่งหน้าไปทางคอกวัวควายที่เคยไปด้วยความคะนองเพราะยังไม่เคยมีใครที่จะทำอะไรหรือว่ารู้ว่าเป็นฝีมือของแกได้เดินตัดลัดเลาะป่าที่เหลืออยู่น้อยเต็มทนไม่ทันที่จะถึงที่หมายก็ต้องตกใจเพราะดันไปเจอเข้ากับเสือตัวเป็นๆเข้า ซึ่งแม้แต่ตาพวงเองก็ยังไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองว่ามันจะมีเสืออยู่จริงๆเพราะแกนั้นเป็นคนที่สร้างเรื่องมันขึ้นมาทั้งหมด แม้ว่าจะมีประสบการณ์มามากมายจากการพบเจอกับสัตว์ร้ายแต่ว่าครั้งนี้มันไม่เหมือนกันก็ตรงที่เสือนั่นมันไม่ใช่เสือป่าทั่วๆไป หากแต่ว่ามันเป็นเสือสมิงที่ก็คือนางดวงที่หายเข้าไปในป่าในทุกค่ำคืนนั่นเอง เพื่อที่จะดักล่าเสือที่คิดว่ามันจะมาลากเอาวัวควายไปกินอีกแต่กลับมาเจอเข้ากับตะพวงที่แบกปืนเดินมุ่งหน้าไปทางคอกวัวควายของตนและชาวบ้านทำให้นางดวงพอจะรู้ได้ว่าที่ไม่เคยได้พบเจอเสือจริงๆเลยนั้นมันก็คือฝีมือของตาพรานเฒ่านี่เองที่แอบมาจูงเอาวัวควายไปฆ่าก็เพราะว่าไม่เคยเจอร่องรอยหรือแม้แต่รอยเท้าของเสือเลยแม้แต่รอยเดียว ตาพลวงยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่านั่นมันเป็นเสือสมิง แม้จะตกใจบ้างแต่ก็ยังเอ่ยปากออกไปว่า วันนี้ไม่ได้ฆ่าวัวก็ได้หนังเสือสักผืนก็ยังดีเหมือนกันว่ะพูดจบก็รีบหันปลายกระบอกปืนที่สะพายอยู่ไปทางนางเสือสมิงแล้วก็สับไกโป้ง กระสุนพุ่งแหวกอากาศเข้าหาร่างเสือสมิง แต่มันไม่ได้สร้างความระคายเคืองให้กับนางเสือสมิงนั่นเลยแม้แต่น้อย ทำเอาตาพวงถึงกับตกใจตาลุกโพลง รีบผละหาต้นไม้ปีนหนีสุดชีวิตเพราะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตามมาโชคดีที่สามารถรีบปีนหนีขึ้นต้นไม้ได้ทันก่อนที่นางเสือสมิงจะเยื้องย่างเข้ามาใกล้อย่างใจเย็นและมายืนแงนมองจ้องขึ้นไปบนต้นไม้ด้วยสายตาที่เคืองแค้นแฝงไปด้วยแสยะยิ้มตาพวงยังรีบล้วงเอากระสุนปืนออกมาเป่าพรวดพรวดเข้าไปด้วยอาคมของตนที่พอจะมีอยู่เสร็จก็ยัดเข้าใส่ลำกล้องแล้วก็หันปลายกระบอกปืนลงไปที่ด้านล่างสับไกโป้งเสียงดังสนั่น แต่นั่นมันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับร่างที่ยืนจังก้าอยู่ที่ด้านล่างนั่นแถมนางเสือสมิงยังเดินเข้ามาหาลำต้นต้นไม้ใหญ่ที่ตะพวงอยู่ด้านบน ปีนป่ายขึ้นมาอย่างคล่องแคล่วจนถึงกลางลำต้น จู่ๆร่างของเสือลายพาดกรที่เห็นก็กลับกลายร่างเป็นร่างของหญิงสาววัยกลางคนยิ่งทำให้ตาพวงตกใจเข้าไปใหญ่ก็เพราะว่าเกิดมาไม่เคยพบเห็นเสือสมิงตัวเป็นๆมาก่อนเลยในชีวิตของการเป็นพรานคิดหาวิธีไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อไปเพราะว่าวิชาอาคมของตนนั้นไม่สามารถที่จะทำอะไรนางเสือสมิงนั้นได้ก็เหลือเพียงแค่มีดอาคมที่พกมาด้วยเท่านั้นจึงได้ชักออกมาแล้วก็แทงสวนเข้าไปที่ซอกคอของนางดวงที่โผล่ขึ้นมาถึงพอดี แต่ว่าปลายมีดอันแหลมคมมันก็แค่ปักคาอยู่ที่หนังคอของนางดวงเท่านั้น ร่างของตาพวงก็ถูกมือของนางดวงกระชากตกลงไปที่พื้นเสียงดังตุบความสูงที่ตาพวงปีนขึ้นไปทำเอาร่างกระแทกกับพื้นขาหักทั้งสองข้างโชคดีที่แขนทั้งสองข้างนั้นไม่หักไปด้วย และโชคดีไปกว่านั้นก็คือไม่ถูกนางดวงเล่นงานเอาถึงตาย เพราะดูจากสภาพแล้วเข้าใจว่าตาพวงคงจะต้องพิการไปตลอดชีวิต จึงปล่อยให้ร้องคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดอยู่แบบนั้นไปจนถึงเช้า จนมีชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าไปพบเจอเข้าในช่วงสายๆถึงได้ช่วยกันเอาตาพวงออกไปได้ในที่สุด สุดท้ายก็ไม่พ้นต้องเป็นภาระให้กับพี่น้องและลูกหลานต้องช่วยกันดูแลกลายเป็นคนพิการกับเนื้อกับใจเพราะคงจะไปทำอะไรไม่ได้อีกยกทรัพย์สินที่มีทั้งหมดและที่ดินของตนให้กับหลานๆได้ทำกินกันต่อไปแต่ไม่ยอมพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นให้ใครได้ฟังแม้แต่คนเดียว ไม่แม้แต่จะบอกว่าไปเจอเข้ากับเสือสมิงตัวเป็นๆมาแล้ว และคงไม่มีใครรู้ว่าเสือสมิงนั่นก็คือนางดวงเพราะตาพวงนั้นไม่เคยรู้จักกับนางดวงมาก่อนเมื่อไม่มีผู้ที่เคยสร้างเรื่องเดือดร้อนที่ทำให้ชาวบ้านคิดกันว่ามันมีเสือออกมาอาละวาดฆ่าวัวควาย นานวันเข้าชาวบ้านก็เริ่มกลับมาใช้ชีวิตกันเหมือนปกติและไม่มีใครได้เคยพบเห็นเสือที่ว่านั่นเลยแม้แต่หนเดียว